สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทางเลือกใหม่ผู้สูงอายุ เปิดราคาบ้านพักคนชรา แก่ตัวไปอยากอยู่แบบดีๆ ต้องมีเงินเท่าไหร่ เมื่อสักประมาณ 10 ปีก่อน ภาพของการเข้าสู่บ้านพักคนชรา ดูจะเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหดหู่ แต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นเช่นนั้นอีกต่อไป ยุคสมัยนี้ มนุษย์เงินเดือนวัยกลางคนกำลังมองเห็นว่าบ้านพักคนชรา คือทางเลือกอันดับต้นๆ ของการใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายหลังเกษียณ เพราะนอกจากจะมีสิ่งแวดล้อม และการบริการที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุแล้ว ยังเหมาะอย่างยิ่งกับคนโสด รวมถึงคนที่ไม่อยากให้ตัวเองต้องเป็นภาระลูกหลาน เงินออมคือปัจจัยสำคัญที่ต้องวางแผนและเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ซึ่งถ้าเราจะอยู่บ้านพักคนชราสัก 20 ปีหลังเกษียณ ช่วงอายุประมาณ 60 ปีถึง 80 ปี จะต้องมีเงินเท่าไหร่กัน 1. บ้านบางแคต้องมีเงินประมาณ 200,000 ถึง 400,000 บาท บ้านพักคนชราที่เปิดมาตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ภายใต้การดูแลของรัฐบาล 2. อาคารสว่างคณิเวศต้องมีเงินประมาณ 1,650,000 บาท ถึง 2,500,000 บาท ที่พักอาศัยของผู้สูงอายุสุขภาพดี ที่มีฐานะปานกลาง และเพียงพอที่จะดูแลรับผิดชอบตนเองได้ กำกับดูแลโดยสภากาชาดไทย 3. บ้านพักคนชราเอกชนทั่วไป ต้องมีเงินประมาณ 5 ล้านบาทถึง 12 ล้านบาท สำหรับค่าบริการบ้านพักคนชราเอกชนทั่วไป จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทถึง 50,000 บาทต่อเดือน ดังนั้นหากมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆ ต้องการที่พักดีๆ สิ่งแวดล้อมดีๆ ให้ได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆ ในบั้นปลายหลังเกษียณ น่าจะต้องเริ่มออมเงินตั้งแต่วันนี้ แต่ก็ต้องอย่าลืมว่าตัวเลขกลมๆที่ว่านี้ยังไม่ได้รวมค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันตามความพึงพอใจส่วนตัว และอัตราเงินเฟ้อที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างแพงขึ้นในอนาคตอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ